สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยเกี่ยวกับบอนสีกันดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้กระแสน้องค่อนข้างจะมาแรงมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบอนสีเนี่ยเขามีเสน่ห์ในแต่ละ ประเภทของเขามากๆเลยแต่ละต้นแต่ละชนิดของเขาอะค่ะเขาก็จะมีความเสน่ห์ที่แบบแตกต่างกันนะ วันนี้มะนาก็เลยอยากจะมาแนะนำบอน5ชนิดข้างหน้านี้นะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะเลี้ยงบอนนะ เพราะว่ามะนาเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่หลงรักน้องบอนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเลี้ยงเขานะคะ ช่วงเวลาที่เขากัดสีอ่ะมันจะมีความแบบว่าละมุนมีความแบบสวยงาม ให้เราเห็นในช่วงเวลานั้นน่ะมันก็เลยมีความแบบว่า น้องเขาก็มีความโดดเด่นในความเป็นบอนของเขาอะค่ะสำหรับบอนนะ วันนี้มะนาจะมาแนะนำบอนสีสำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากเลี้ยงบอนนะ ว่าควรจะมีบอนอะไรบ้างไว้ในครอบครองนะคะ อันนี้มะนามาแนะนำนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ แต่อันเนี้ยเป็นบอนที่มะนาเหมาะเห็นว่ามันน่าจะเหมาะกับสาวๆนะคะ ตัวแรกเลยเจ้าน้อง Strawberry Star คงไม่มีใครปฏิเสธเนาะว่าน้องเป็นบอนที่มีความน่ารัก เพราะสีของเขาอะค่ะ เนี่ยเวลาเขากัดสีเห็นไหมคะ ความชมพูเขาจะมีความแบบว่าโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็มันก็จะตัดกับใบอื่นๆที่เขายังไม่ได้แบบ เนี่ยอย่างใบที่เขายังไม่กัดสีอะค่ะ เวลาเขาอยู่ในกระถางเดียวกันอะ สวยงาม น่ารัก เลี้ยงง่ายนะ เพราะว่าอันนี้มะนารับมาแล้วก็มะนาก็ลองเลี้ยงดูเขาก็เติบโตได้ดีนะคะ อันนี้เป็น Strawberry Star ราคาตอนนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนที่มะนารับมา มะนารับมาในราคา 400 บาท ตอนนี้เราไม่รู้ว่าราคาไปขนาดไหนแล้วนะคะสำหรับบอน Strawberry Star ไซส์นี้นะ อันนี้นะคะ ต้นถัดมานะคะ อันนี้เป็น บอนสี New Wave เพื่อนๆเห็นความสีเขาไหมอะ มะนาวว่าสาวๆว่าจะต้องชอบอะไม่รู้สิ คิดเองหรือเปล่า เพราะว่าพอเวลามะนาวเห็นต้นนี้กระถางนี้นะมะนาวรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วแหละ เราต้องแบบเอาน้องมากลับมาเลี้ยงมาดูแลนะคะ เพราะว่าสีของเขาอะค่ะ เขามีความแบบว่า เด่นขึ้นมาแบบ ทำให้ต้นไม้อื่นนี่แบบว่า ดูแบบว่าหมองไปเลยอะเวลามีน้องอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ คือแบบออร่าน้องจะพุ่งมาก สำหรับ New Wave นะ อันนี้มะนาวก็เพิ่งรับมาเลี้ยงนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าน้องจะมีความสวยงามไปอีกสักแค่ไหนนะคะสำหรับเจ้าบอน New Wave นะ สวยมาก สีแบบดีอะ สีแบบเรืองแสงอะ สวยมากเลยค่ะ กระถางถัดมา เป็นมงกุฎเพชร มงกุฎเพชรกระถางนี้มะนาวแยกไปได้ทั้งหมด3กระถางแล้วนะ เพราะว่าเขาแตกหน่อออกมานะคะ แยกแบบเป็นแยกหัวข้างล่างอะ ก็อันนี้อีกเหมือนกันเป็นบอนสีที่แบบว่าเวลาเขากัดสีอะค่ะ ถ้าสาวๆเห็นนะมะนาวเชื่อว่าต้องชอบอะ คือมะนาวชอบตรงความที่แบบความเป็นสีชมพูตัดกับสีเขียวอะค่ะ มะนาวก็เรียกภาษาบอนไม่ค่อยจะถูกนะคะ ในส่วนของใบหรือว่าอะไร เพราะว่าเราก็คือมือใหม่ แต่ว่าความชอบคือความสีที่เขาเวลาเขากัดสีอะ เขาจะมีความแบบสวยงาม สวยจริงๆ อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นใบที่เขายังไม่ได้กัดสีนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่เวลาเขากัดสีแล้วเนี่ย สวย อันนี้ก็ออร่าพุ่งเหมือนกันนะคะ สำหรับมงกุฎเพชรนะคะ กระถางนี้นะ กระถางต่อมามะนาวเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ อันนี้หน้าวัวแดง หน้าวัวแดงกระถางนี้เป็นอะไรที่แบบมีความน่ารักมากๆเลย เพราะว่าความที่พื้นใบเขาเป็นสีเขียวแล้วตรงกลางเขาเป็นสีแดงอ่ะ อันนี้เป็นบอนไทยที่แบบว่ามะนาวเห็นมานานมากแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นกระแสบอนมันก็ยังไม่มาใช่ไหม แต่เวลากระแสบอนมาปุ๊บแล้วเรามาพิจารณาตัวของน้องดูเนี่ย น้องมีความแบบสวยน่ารัก ใบก็ค่อนข้างจะแข็งแรง ก้านใบก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย เพราะว่าไอ้เจ้าบอนหน้าวัว บอนสีหน้าวัวแดงอะมะนาวเลี้ยงมานานมากแล้ว แล้วก็แบบเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆด้วยยอมรับเลยนะคะ ว่าความไม่ใส่ใจอะ บางทีแบบว่าเวลาเราเปลี่ยนกระถางย้ายดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็เจอหัวเจอเง่าเขา เราก็จะกวาดๆทิ้งใช่ไหม น้องก็ไปแอบเติบโตตามแบบว่าซอกต้นไม้หรืออะไรแบบเนี้ย คือน้องดูแลง่ายมากอะค่ะ น้องโตง่ายมาก ก้านใบแข็งแรง แล้วก็กระถางนี้ก็เตรียมแทงออกมาให้อีกแล้วนะคะ สำหรับ บอนสีหน้าวัวแดงนะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะ นี่ น้องคนนี้ก็น่ารัก เห็นไหมเอ่ย น้องผีเสื้อบอนสีผีเสื้อ คือความที่ใบเขาอะค่ะ มีลักษณะเหมือนสีแบบสีชมพูกับสีขาวอะกระจายอยู่ที่ทั่วใบ เวลาเขากัดสีแบบจัดๆอะ สีชมพูสีแดงที่อยู่ตรงใบอะค่ะ เขาจะพุ่งออกมามากเลย สีเขาจะแบบสวยมากเลยอะค่ะ เห็นไหม เนี่ยสวยมากเลยนะคะสำหรับบอน อะไรนะ บอนสีผีเสื้อ นี่เป็นอีกกระถางหนึ่งที่สวย เจ้าต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ มะนาวเลี้ยงมานานมากแล้วเหมือนกัน เลี้ยงแบบไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะ เพราะว่าเห็นความที่แบบเขามีเยอะไง แต่เวลาเขาจับเขามาใส่กระถาง แล้วก็ให้เขากัดสีแบบ เลี้ยงดูแลดีจริงๆ ให้แบบให้ความสำคัญกับเขานิดนึง ดูแลเขานิดนึงอะ น้องก็สวยแบบว่าให้เราได้สดชื่นเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบอนสี 5 ตัวที่มะนาวอยากจะแนะนำสาวๆที่ หลงรักบอนสีนะคะ ลองหาลองรับมาเลี้ยงดูนะ เพราะว่าทุกต้นมะนาว confirm ว่าเลี้ยงง่าย มะนาวเป็นมือใหม่ที่เลี้ยงก็ยังเลี้ยงได้ประมาณนี้เลย เพื่อนๆอาจจะเลี้ยงได้สวยกว่ามะนาวอีกนะ แต่ดูดีทั้งหมดทั้งมวลทุกคนลองดู เวลาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เจ้าเนี้ยขโมยซีนทุกคนไปหมดเลยอะ เห็นปะ แย่งซีนทุกคนไปหมดเลยอะ นี่เอาน้องนี้ออกมาด้วย น้องถูกขโมยซีน น้องชะเง้อมาแย่งซีนทุกคนไปหมดเลย ก็เป็นอีกบอนนะคะที่อยากจะแนะนำนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากรับน้องเหล่าบรรดาน้องๆไปเลี้ยงนะ ลองไปหาดูนะ เพราะว่ามะนาวเชื่อว่าเรื่องของบอนกระแสของบอนน่ะน่าจะอยู่กับเราไปอีกพักหนึ่งเลยนะคะสำหรับบอนสีนะ แล้วตอนนี้บอนจากจีนก็มาตีตลาดบอนไทย กระจุยกระจายมากเลยนะคะ ยังไงแล้วก็อนุรักษ์บอนสีของไทยของเราเอาไว้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาวหวังว่าเพื่อนๆคงชอบเหล่าบรรดาน้องๆนี้นะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมะนาวนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายไปด้วยเหล่าบรรดาบอนสีทั้งหลายนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า